ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ กิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะ เพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อย บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม รางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผม แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมเก็บเดตมาแล้วนะ เดตมาแล้วมาดูซิว่ามีอีเวนต์อะไรบ้าง อีเวนต์ อีเวนต์นะ อีเวนต์เหรอ อีเวนต์แจกทอง ก็น่าจะห้าสิบทองเหมือนเดิม เป็นของอังกฤษด้วยนะ ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะครับผม เหมือนจะใช่เป็นของอังกฤษนะฮะ โอเค ก็น่าจะอันเดียวหรอมั้ง ใช่อันเดียวด้วย ห้าสิบทองเหมือนเดิมนะฮะ ห้าสิบทองเหมือนเดิม อีเวนต์ใหม่มีเปล่า อีเวนต์ใหม่มีอังกฤษขับแจก skill นะครับผม สามหมื่นโอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค โอเค แพ็คใหม่วันนี้นะครับผม แน่นอนแหละ อังกฤษแน่ๆ อังกฤษแน่ๆ ดูเลยละกัน อันนี้เก่า นี่ไงนะครับผม และเป็นกองหน้าทั้งหมดนะ เกมรุกทั้งหมดนะ โอ้โห เอริก คันโตนา ดาวยอร์ก ร็อบบี้คีน อือหือ เมนยูมาสอง ทำไมไม่มาให้หมดเลยวะ เอาจริงนะ ทำไมไม่แมนยูให้หมดเลยวะ จบจบไปนะ โอเค คันตูน่า โอ้โห โอ้โห จะดีไปไหนวะเนี่ย คันตูน่า อือหือ boost มี boost ball control boost boost จบสกอร์ โอ้โห เดือดแน่นอน พลังการยิง โอ้โห นะฮะ เดือดแน่นอนนะ อือหือ มีเป็ดร้อยทองว่ะ ก็อยากจะวัดดวงอยู่นะ ก็อยากจะวัดดวงกับคันตูน่าอยู่นะ ดูก่อน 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 โอเค ก็อยากจะวัดดวงอยู่นะ แปดร้อยทองอะ นะฮะ เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะสำหรับ อ่า อิตาลีคลับ จัดไป ไม่ดองนะผม ชุดนี้ไม่ดอง เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องได้ทุกคนอยู่ดีนะครับผม สุดท้ายก็ต้องได้ทุกคนอยู่ดี ไม่ดองฮะ เปิดให้หมด อือหือ มัน มันก็จะเรียบๆหน่อยนะ ไม่มีแสง ไม่มีพลุ แต่ก็เอาเลเซอร์ก็ไม่มีด้วย นะครับผม กวาดาโด นะฮะ โอเค ถ้าเป็นเลเซอร์ต้องปรับกราฟิกปะ ไอ ดี นี้เหมือนจะยังไม่ได้ปรับ นะครับผม เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อนแล้วกันแบบเต็มที่อ่ะ นะไหวปะวะ ไหวหรือเปล่า เดิมๆกันแล้วกันนะแต่ก็ปรับก็ดีนะ นะ setting กราฟิก โอ้ยทำไมสามสิบ frame rate วะ นี่ปกติมันหกสิบไม่ใช่เหรอ ก็ว่าอยู่ นะมันไม่ค่อยลื่น ก็ว่าอยู่ นะ โอเค โอเค มา อยากวัดดวงกับเอริกคันโตนาว่ะเอาจริงๆอยากวัดดวงว่ะแปดร้อยทองที่มี นะ แปดร้อยทองที่มีเอริกคันโตนา มา อุ้ย อุ้ยไส้ใน กักโป นะ กักโป ไม่เราต้องเอริกคันโตนาเท่านั้น แปดร้อยทองครับผม แปดร้อยทอง วัดดวงกันไปมา ถ้าได้ก็คุ้มอ่ะ ผมวัดดวงมาหลาย มาหลายรอบเลยนะยังยังอือหือ เงียบเหลือเกิน ขาวจั๊วะข้างในนะครับผม ก็น่าจะไม่ได้อะไร น่าจะไม่ได้อะไร นะ อือหือ อือหือโอเค นะครับผมดอกแรกไม่เป็นไร ดอกต่อไป ต้องมาแล้วไหมนะครับผม เอริกคันโตนาฮะ มา เฮ้ยมีบอลลูนว่ะ มีบอลลูนแต่ไฟข้างในสีขาว น่าจะไม่ได้เหมือนเดิม ไม่มีเลเซอร์ด้วยนะ ไม่น่าใช่ โอ้ยปาตีและเป็น standard นะครับผม ถ้าจะเป็นพวก epic หรือ feature ข้างในต้องเป็นสีป่ะสีแบบสีสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ในสีขาวมีบอลลูนนะ แต่เป็นสีขาวเหมือนเดิมไม่มีพลุไม่มีความเป็นรุ้งไม่มีอะไรเลยสักอย่างไม่มีเลเซอร์ด้วย นะครับผม สามดาวเหรอถ้าเป็นตัวสามดาวจะมีบอลลูนไหมวะ เนี่ย ถ้าเป็นตัวสามดาวจะมีบอลลูนหรือเปล่า มา เรื่อยๆ ตามงบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีพลุแต่ข้างในเป็นสีขาวอยู่ดีว่ะ มีพลุก็จริงแต่ข้างในเป็นสีขาวไม่มีเลเซอร์สี่ดาวหรือเปล่า สี่ดาวก็สามดาวอยู่ดีว่ะโอ้โห อะไรครับผมเดาใจคนไม่ยากชิบเป่งเลยว่ะสี่ครั้งสุดท้ายนะครับผมว่าจะจะไม่ให้ลุ้นกันเลยเหรอ สี่ครั้งสุดท้ายอ่าอีกเงียบเงียบเลยนะครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรเลยเรียบๆเลยฮะ ข้างในก็ไม่น่ามีอะไรข้ามเถอะ นะครับผมข้ามเถอะ สามครั้งสุดท้ายสำหรับเอริคันโตนาวัดดวงเป็ดร้อยทอง นะฮะ ทรงเหมือนจะดีนะแบบแบบอยากแบบได้ลุ้นสักครั้งสองครั้งโอ้โหบอลลูนก็จริงแต่ข้างในเงียบอีกแล้วอะนะฮะข้างในเงียบอีกแล้วอะ พี่จงฟีเจอร์ก็ไม่ให้กูเลย นะฮะ โอ้โห สีดาวอาคาจิ นะ สีดาวอาคาจิ เฮ้ย มันมันเงียบอย่างนี้ นะไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยว่าที่วัดดวงแบบมีลุ้นตลอดอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้โอ้โห จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะคุณอามิ จะหมดแล้วนะ นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอเซ่ สุดท้ายนะครับผมโอ้โหจริงๆนะ ต้องต้องเงินหลักพันจริงป่ะต้องมีทองหลักพันอ่ะจริงๆก็หลักร้อยโอ้ออกยากมากเลยว่ะดอกเดียวแตกเนี่ยโคตรยากเลยนะ นะฮะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ มีพลุอย่างเงี้ยไม่ได้แน่ๆนะครับผม มีพลุอย่างเงี้ยไม่ได้แน่ๆโอ้โห โคตรเซ็งเลย โอเคมีพลุเพื่ออะไรวะทั้งที่มันสามดาวอ่ะเอาจริงนะจะมีพลุเพื่ออะไรจะให้ลุ้นอะไรขนาดนั้น <laughs> นะครับผมบางทีก็แบบเออเดาใจคนไม่ถูกจริง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแปดร้อยทองวัดดวงกับเอริกคันโตนาก็เหมือนเดิมเลยสไตล์เดิมก็คือเกลือไม่ได้อยู่ดี <laughs> นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.